ฮัลโหล
เก็บโทรศัพท์เขาได้ไปคืนเขาค่ะ ไม่ใช่เอาของผู้อื่นมาใช้
ไม่พี่รู้แล้วค่ะพี่โทรศัพท์มันวางอยู่ พี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อนกูบอกให้มึงฟังกูก่อน มึงฟังกูแป๊บนึง เออ
พลเมืองดีอึ้งไม่ไหว เก็บโทรศัพท์มือถือได้ เจอเจ้าของเครื่องเปิดฉากด่ารัวๆ จะเป็นยังไงไปรับชมกันในคลิปนี้ครับ เรื่องราวสุดอีหยังวะ เมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่าด้วยความหวังดีเก็บโทรศัพท์ได้ แต่ไม่ฟังกูเลย ข้างในคลิปจะเห็นสาวรายหนึ่ง ซึ่งเป็นพลเมืองดีที่เก็บโทรศัพท์มือถือได้ แต่ก็มีสายโทรเข้ามา แต่ยังไม่ทันอธิบาย ปลายสายก็ฟาดไม่ยั้งแทบลืมหายใจว่า เก็บโทรศัพท์ของเขาได้ก็เอาไปคืนค่ะ ไม่ใช่เอาของเขามาใช้ พูดรัวแบบไม่สนใจใคร
รับจังอะ
รับแล้ว ฮัลโหล อ๋อรับยังไง
ไม่รู้อะก็รับแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่รู้รุ่นนี้ไม่เคยใช้ด้วย iPhone เหรอหรืออะไร
ไม่รู้
ไม่ใช่ iPhone นี่
นี่มันขึ้นเครื่องหมายเนี่ย
ก็เปิดลำโพงแล้วนี่
ฮัลโหล
เก็บโทรศัพท์เขาได้ไปคืนเขาค่ะ ไม่ใช่เอาของผู้อื่นมาใช้
ไม่พี่รู้แล้วค่ะพี่ฟังนะโทรศัพท์มันวางอยู่ พี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อนฟัง ฟังฟัง ฟังกูบอกให้มึงฟังกูก่อน มึงฟังกูแป๊บนึง เออกูรู้แล้วฟังกูก่อน ให้กูพูดบ้าง กูบอกว่าเจ้าของโทรศัพท์ไม่รู้อยู่ไหนนึกว่าเจ้าของก็โทรมาจะเอาโทรศัพท์เขาอยู่ข้างหลังขยะนี่ให้เขามาเอาหลังสโตร์
แม้สาวพลเมืองดีพยายามใจเย็นและบอกให้ฟัง แต่ปลายสายก็ยังไม่หยุด เธอเลยถึงกับงึดตะคอกสวนกลับ ฟังกูก่อน ให้กูพูดบ้าง ไม่รู้ว่าเจ้าของโทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์ของเขาอยู่ข้างหลังขยะนี่ ให้เขามาเอา กูจะบอกเขาอย่างนี้ นึกว่าเจ้าของเขาโทรมา เข้าใจหรือยัง ก่อนเธอจะตัดสายไป พอเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปก็กลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืน ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของปลายสายที่ใส่ไม่ยั้ง ไม่ยอมฟังอะไรเลย ทั้งๆที่คนเก็บได้เขาก็หวังดีอยากจะคืน ถ้าใครเจออย่างนี้ก็คงหัวเสียไม่ต่างกัน เหมือนทำดีแต่ดันไม่ได้ดีแถมยังโดนด่า บ้างก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงประสบการณ์ของตัวเอง ว่าเคยเจอแบบนี้เหมือนกัน เจอเข้าทีก็ไม่อยากจะทำดีอะไรแล้ว เซ็ง สุดท้ายมือถือเครื่องนี้ก็กลับไปสู่เจ้าของเรียบร้อยครับ เพราะว่าฝากเพื่อนให้มารับคืนไป
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ